สวัสดีครับ ผม Somphop Channel นะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาดูการทำอาหารของพี่น้องคนดอยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็อยากจะเชิญนะครับ ตามมาดูได้เลยครับผม ตามมาครับ วันนี้มีตัวเล็กตามมาด้วยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นไปที่บันไดนะครับ ห้องครัวนะครับ มีไก่เยอะแยะเลยนะครับ ก็จะพามาดูว่าวันนี้แม่ครัวทำเมนูอะไรให้กินนะครับ เจอแล้วครับผม แม่ครัวน่ารักตัวเล็กตัวเล็กคนนี้นะครับ ยิ้มใหญ่แล้วครับ โอเคครับ ถามว่าวันนี้จะทำเมนูอะไรให้เรากินนะครับ โอเคครับ เมนูห่อนึ่งไก่ครับ ซึ่งมีวัตถุดิบหลักก็คือไก่ครับผม ก็มีวุ้นเส้นนะครับ วุ้นเส้นส่วนผสม ตอนนี้แม่ครัวเริ่มลงมือแล้วนะครับ ก็จะมีเครื่องปรุงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเทียม หอมแดง ข่า ขิงนะครับ ตะไคร้ ผักชีนะครับ ขาดไม่ได้ก็คือพริกนะครับ โอเคครับ ตอนนี้แม่ครัวสับไก่นะครับ เพื่อจะขึ้นเตา Awˬ viˉ awˬ nyi le, chi teˇ hkui g'a nyi chehˇ ve yehˬ shehˍ ma awˬ chiˇ awˬ te caˍ laˇ tuˬ ve le, hawˬ nuˇ kaiˬ yoˬ mehˍ le. Hk'awꞈ tuˬ ve lehˉ ceuˬ aˉ hpeꞈ aˉ lehꞈ shuꞈ piˇ le, hoˉ hkanˍ lehˉ ceuˬ yoˬ yawˇ ma le. Aˉ hpeꞈ te chehˇ ve le. ตอนนี้กำลังตำพริกนะครับ เพื่อที่จะเป็นเครื่องปรุงในการประกอบอาหารในครั้งนี้นะครับ Aˉ hpeꞈ te chehˇ shawˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ ครับผม ตอนนี้ก็เริ่มตั้งเตา ใส่น้ำมัน ใส่ไก่ ใส่เครื่องปรุงนะครับ ที่เตรียมไว้แล้วนะครับ โอเคครับ คั่วให้หอมเลยครับ หอมมากเลยครับ โอ้โห น่าทานแล้วครับ ยังไม่สุกนะครับ เตรียมใส่เครื่องปรุงที่เตรียมไว้นะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขิง ข่า ตะไคร้ ใส่เข้าไปครับ Aˉ hpeꞈ aˉ lehꞈ le shuꞈ yawˇ ma hawˉ shuꞈ hpu le. Hk'a hk'awꞈ Ve keu ve yoˬ. Maˇ koꞈ hpaꞈ. ตอนที่ถ่ายทำนะครับ ก็มีฝนตกด้วยก็ โอ้โห ชุ่มฉ่ำเลยครับ ครั้งนี้ มาที่ห้องครัวต่อนะครับ ตอนนี้ก็โอเค คั่วแล้วก็ผสม ใส่วุ้นเส้นเรียบร้อย ใส่ใบตองนะครับ เพื่อที่จะนึ่งต่อนะครับ โอเค เริ่มนึ่งนะครับ ตอนนี้สุกแล้วนะครับ โอเคครับ ยกออกมาเพื่อที่จะชิมดูนะครับ ตอนนี้ก็ให้แม่ครัวนะครับ เป็นผู้ชิมก่อนนะครับ จะอร่อยหรือไม่นะครับ แม่ครัว เป็นไงบ้างครับ แม่ครัว Mehˍ jaˇ le, mehˍ jaˇ ce le, อร่อยนะครับ ครับ ผมก็จะมาชิมดูเหมือนกันนะครับ ว่าจะอร่อยหรือไม่นะครับ การทำอาหารของคนดอยนะครับ โอเคครับ ฝีมือใช้ได้ครับ โอเคครับ ผ่านครับ ผ่าน มียำแตงให้ด้วยครับ เมนูพิเศษ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook YouTube นะครับ Somphop Channel นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีนะครับ Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ bon jaˇ le te le kaꞈ chi teˇ pawˆ g'a nyi laˇ ve, hk'e te leh ngaˬ ve Facebook, page Facebook leh YouTube Somphop Channel le, ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe le, hk'a lehꞈ ติดตาม laˇ sheˍ mehˍ tehꞈ bon jaˇ le.